หลังจากนี้แล้วก็มีแต่ ลงเขาอย่างเดียวเนาะครับฟังทางนี้ ลงไปเรื่อยๆ ลงต่อเนื่อง ลงอย่างเดียวนะครับลงเขาอย่างเดียวเลย ใช้ความระมัดระวังนะครับทางโค้ง ลงแล้วขึ้น ห้วยน้ำดังดิ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าไปอยากเข้ามาก็เลี้ยวซ้ายเลย หลังจากเลยด่านตรวจมาแล้ว นะครับมาจากแม่ฮ่องสอน นะครับ ห้วยน้ำดังเลี้ยวซ้าย นะครับพยายามเข้าไปก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป มองเข้าไปก็ผ่านเลย
คือถุงหยัง
รถบรรทุกอีหยังหน่อยเนาะ ส่งหนักอะ
หัวใจ เป็นไปไม้ไต่ ไม่นอน
ทางลงนี่ก็สิหลายกิโลอยู่เลยเบิ่ง
อ่า
ทางลงที่ช่วงที่ ต้องใส่ความระมัดระวังก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เนี่ย นอนเว้นเสืออยู่นี่ เล่นโทรศัพท์เสืออยู่ ต้องใส่ความระมัดระวัง เดี๋ยวไปเหยียบบักแอวให้เจ้าใหญ่ <laughs> เบิ่งมันดี ลงเขามาใกล้สิฮอด แม่มาลัยแล้วนะครับ ลงไปนี่ก็น่าสิแม่น อำเภอแม่มาลัย นะครับ เนี่ยรถ3 คันข้างหน้าเนี่ย ก็ยังแล่นนำหน้าอยู่เพราะวันนี้นะครับแซงกันก็บ่ได้ นะมัน บ่มีจังหวะสิไปว่าแซงผู้ใดได้ นะครับมันใส่ความเร็วปกติซ้ำนี่ต่างคนต่างไป นะครับมีแต่ใส่ความระมัดระวัง ไม่แล่นจ่อดากกันเกินไป แค่นั้นเองนะครับ ทีมระยะห่างผลรถตั้งหลังยาวเหยียด ต่อกลกันมายาวเหยียดเลยนะครับรถข้างหลัง ช่วงนี้คือช่วงเส้นทางจาก อำเภอปาย นะครับปาย มา อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง เลยอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังมากก็สิมาแม่มาลัยนี่เหลือ28 กิโล พี่น้อง ปัดโท มันใกล้ๆตัวเนี่ย แม่มาลัย28 เดี๋ยวไกลอยู่ เส้นทางก็สิประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ บ่ค่อยได้ขึ้นเขาลงเขาเพราะปานใดส่วนมาก มีแต่ทางโค้ง ซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่ประมาณนี้
อยู่สันเขาเลย
โค้งซ้ายโค้งขวาอยู่ประมาณนี้เชียงใหม่64แม่แตง30
ทางปากเลยนะ ว่านกินมาได้หาดูเลยเลย
รถหลายมื้อนี้ ถือว่าหลายนะครับซ้ำเนี่ย แล่นบ่ ถึงกิโลสวนไปเกือบ9คัน10คันเนี่ยถือว่าหลายแล้ว มอไซค์นี่ ส่วนมากเป็นฝรั่ง ได้ยินว่า อยู่ปายมันฝรั่งหลายซุ่มฝรั่งซุ่มอยู่เชียงใหม่ก็สิไปท่อนกันอยู่พุ่นคือใดบุ นะครับ ปายเนี่ยฝรั่งหลายอีหลี บ่เคยเห็นฝรั่งหลายปานนั้นจักเที่ย ลงเขาช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะเนี่ย จำบ่ผิดเนาะครับ หาหลักกิโลก็บ่พอ
อ๋อ
บ่ใครมีหลักกิโลแถวนี้
มี แล้วสิบอก บ่พอแล้ว ทางแบบนี้ล่ะแนมบ่ค่อยเห็นเด้ ทำมาเดี๋ยวก็บ่เฮ็ดมาบ้านเฮ็ดมาจอดๆแปลนๆอยู่
มาลงเขาก็ง้อซ้ายง้อขวาอยู่พอปานนี้ แม่นแถวบ้านเฮาที่ระยะทางแค่100กว่าโล200กว่าโลนี่ แล่นมาถึง3ชั่วโมง นะครับแต่ทางนี้แล่นบ่ต่ำกว่า4-5 ชั่วโมง
คืออะไร นี่คืออะไร ข้าวหลาม
รถตู้คันนี้ ยอมแพ้แล้วเว้ย
เราซื้อข้าวหลาม
กินข้าวหลามเถอะ
ข้าวหลามเนี่ย
ปล่อยให้หมู่แซงไปเลย
เขาเผาอีหลีได้นี่ข้าวหลาม บ่ได้มันเผาอีหลี
เพราะมันนึ่งเอาเถอะมันต้มเอาเถอะ
ไม่ได้เขาเผา
ข้าวหลามแต่วันเฮาต้มบ่
แม่นๆ
แถวกุมภาวาเนี่ยบ่ต้มก็นึ่ง
เห็นแล้วจอดได้เด้อ นั่นมันข้าวหลามโบราณ
เดี๋ยวคนถ้วยๆขึ้นแถวนี้ล่ะ นี่เด้
นี่ขนาดละ น่าไง
นั่นน่ะแม่นบ่บังขาวๆนั่น
ไปอ่ะแม่
เอาเจ้านี่ของเจ้าสุดท้ายพุ่น
อะไรก็ได้หมดนะ
สุดท้ายเนาะเฮายืนเตรียมพร้อมแล้ว
ขายยังไงอะถามดูก่อน
เบิ่งดู
ที่ถั่วดำ
ยังให้เจ้า
ข้าวหลามเท่าไหร่คะ
หา
ข้าวหลาม
เจ้ามี ไส้มันไส้ถั่วแล้วก็
ค่ะแล้วราคาเท่าไหร่
ราคากระบอกละ20จ้ะ
กระบอกละ20มันม่วงถั่วดำ แล้วก็ไม่หนูถามหนูอ่านดูว่ามันมีอะไรบ้าง <laughs> จะเอามันเนี่ย
มันม่วงถั่วดำแล้วก็งาแล้วก็
อืม
เอาเบิดเอาอย่างละอัน
มะพร้าวค่ะมะพร้าวอ่อน
อือฮึ
มะพร้าวอ่อน
อือฮึ
แล้วก็งา
อือฮะเอาอย่างไง
อย่างละอัน
อย่างละอัน
มะพร้าวอ่อน
เอางาดำไอ้ยงา
งา
หนึ่งถั่วดำ อ่า แล้วก็ เอามะพร้าวอ่อน
อ่อน
10 บาท มันไม่ได้ดอก หลายปัน 60 50ไม่ได้เหรอคะ50นะ
ก่อนเนาะ
ค่ะ